ก็สำหรับในข้อที่ 24 นี้นะครับ ข้อมูลชุดหนึ่งเป็นตัวเลข 20 จำนวน หรือว่า n เนี่ยมีค่าเป็น 20 นะครับ มีค่าเฉลี่ยเลขคณิตหรือว่า x bar เนี่ยเป็น 45 นำมาสร้างเป็นข้อมูลชุดใหม่โดยเพิ่มค่าข้อมูลของตัวที่ 1 ขึ้น 1 ตัวที่ 2 ขึ้น 2 นะครับ จนถึงข้อมูลตัวที่ 20 แสดงว่าตอนจบเนี่ย ข้อมูลจะเพิ่มขึ้น 1บวก2บวก3บวกจุดๆๆไปถึง 20 นะครับ ซึ่งถ้าเรารู้สูตรเนี่ย เราก็จะทราบว่ามันคือ n คูณ n บวก1ส่วนด้วย 2 นะครับ เป็นการหาผลรวมแบบนี้ เริ่มต้นจาก 1 ก็จะเป็น 20 คูณ 21 ส่วนด้วย 2 นี้ก็จะเป็นข้อมูลที่เพิ่มขึ้นนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ 210 เราหาข้อมูลชุดแรกก่อนนะครับ ความถี่รวมที่ 1 นะครับ หารด้วย n ถูกไหม x bar คือ 45 นะครับ แสดงว่า f รวมแรกเนี่ย ก็จะมีค่าเท่ากับ 900 ใช่ไหม แต่เราจะต้องมีการบวก 210 เข้าไปนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ 1,110 นั่นเอง แต่เราก็จะต้องหา x bar ใหม่นะครับ x bar ใหม่ก็จะมีค่าเท่ากับ f ใหม่นะครับ หารด้วย 20 นะครับ ก็พอหารแล้วเราก็จะได้ 55.5 นั่นเองนะครับ ก็เป็นคำตอบเลยนะครับสำหรับข้อนี้